นี้ถึงผมจะมีแต่วิญญาณผมก็ยังมีความสำนึก ในพระคุณในทุกอย่างที่เป็นประชาธิปัตย์ที่ทำให้ผมมีโอกาสมายืนวันนี้ ผมเรียนท่านสั้นๆว่าผมมีความจำเป็นครับ และผมก็อยากจะเห็นพรรคเนี่ยเดินไปข้างหน้า ผมจะทำทุกอย่างให้พรรคมีเอกภาพ ผมจะทำให้พรรค ซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยยึดมั่นในหลักการและอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ และที่สำคัญเมื่อสักครู่ที่ผมคุยกับท่านหัวหน้าพิสิทธิ์ก็คือ ผมยืนยันกับหัวหน้าพิสิทธิ์ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยเป็นพรรคอะไรครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เป็นนะครับเราไม่เคยเป็นตลอดระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีที่ผมอยู่ประชาธิปัตย์เราไม่เคยเป็นพรรคอะไรครับ
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะคะการแสดงวิสัยทัศน์นะคะซึ่งนายเฉลิมชัยเองก็ประกาศด้วยว่าจะเดินหน้าสร้างเอกภาพให้เกิดขึ้นในพรรคและยืนยันว่าจะดำรงอุดมการณ์ประชาธิปไตยโดยย้ำจะไม่ทำลายสิ่งที่สร้างมาตลอดชีวิตเพราะอยู่และทำงานกับพรรคมา ยี่สิบสอง ปียึดหลักการอุดมการณ์นี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงถ้ากรีดเลือดออกมาก็จะเห็นเป็นสีฟ้าไม่เป็นสีอื่นและประกาศว่าจะไม่นำพาพรรคเป็นพรรคอะไหล่ให้กับใครค่ะ นายเฉลิมชัยได้รับการโหวตนะคะด้วยเสียงที่ท่วมท้นเพราะว่าเป็นหนึ่งเดียวที่ได้เป็นผู้สมัครลงรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในการประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่สามเพื่อเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ถ้าคิดเป็นคะแนนเฉลี่ยตามข้อบังคับพรรค เจ็ดสิบ สามสิบ ก็คือสสยี่สิบห้าคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สมาชิกพรรค สามสิบ คนก็จะได้ร้อยละ แปดสิบแปดจุดห้า นะคะซึ่งองค์ประชุมก็มีจำนวน สองร้อยหกสิบ คนค่ะ
ทีนี้ได้หัวหน้าพรรคแล้วก็ต้องมีเลขาธิการพรรคมีรองหัวหน้าพรรคนะครับกรรมการบริหารพรรคครับมีการเลือกให้นายเดชอิศขาวทองเนี่ยเป็นเลขาธิการพรรคนะครับนายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคกทมนายสมบัติยศิลป์เป็นรองหัวหน้าพรรคภาคเหนือนะครับนายชัยยศจิระเมธากรเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคอีสานนายประมวลพงษ์ถาวราเดชรองหัวหน้าพรรคภาคกลางและนายชัยชนะเดชเดโชเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้นะครับมันมีข้อสังเกตนะครับว่าการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ในหนนี้เนี่ย อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการหักเหลี่ยมเฉือนคมกันก็เป็นได้นะครับเพราะว่าแหมกว่าจะได้ข้อสรุปนะครับเขาบอกว่าบรรยากาศในการประชุมเมื่อวานนี้เนี่ยมันตึงเครียดตลอดการประชุมเลยนะครับแล้วก็มีเบื้องลึกเบื้องหลังด้วย
ผมเป็นคนที่คุยกับคนเยอะ หลายๆคน
มีรายงานข่าวแบบนี้ครับบอกว่านายเฉลิมชัยแล้วก็สสในกลุ่มเพื่อนต่อนะครับต่อก็คือคุณเฉลิมชัยนี่แหละครับ
มันมีปมภายในที่มันจะต้องคุยกัน ผมเรียนท่านหัวหน้าเลยครับผมพร้อมเนี่ย
ไปเปิดเจรจาเครียดกับสสอีกกลุ่มหนึ่งจนเกือบเที่ยงคืนวันศุกร์นะครับวันศุกร์ดิบก่อนที่จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่กันแล้วการประชุมการหารือในวันนั้นเนี่ยก็ได้ข้อสรุปร่วมกันแล้วบอกว่าสสส่วนใหญ่จะโหวตเลือกนายเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับแต่ก็มีข้อตกลงเหมือนกัน บอกว่าจะให้นายชวนหลีกภัยเนี่ยเสนอชื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ
พักการประชุมแล้วคุยกับผมไหม
แต่ว่าหลังจากการแสดงวิสัยทัศน์แล้วนายอภิสิทธิ์เนี่ยก็จะถอนตัวแล้วก็ไม่เป็นคู่ชิงหัวหน้าพรรคแล้วนายอภิสิทธิ์เนี่ยก็ใช้เวทีนี้แหละครับเปิดใจเรื่องที่ค้างคาใจกับนายเฉลิมชัยครับ
ผมเป็นคนที่คุยกับคนเยอะ
ถามท่านรักษาการหัวหน้าพรรค พักการประชุมแล้วคุยกับผมไหม
แต่บางเรื่องที่ผมพูดไงครับว่า ผมเป็นคนที่คุยกับคนเยอะหลายๆคน มันมีปมภายในที่มันจะต้องคุยกัน ผมเรียนท่านหัวหน้าเลยครับผมพร้อมจะคุยกับท่านนะผมจะได้พูดให้ท่านฟังว่ามีปัญหาอะไรบ้างเราต้องคุยกันตรงๆ
จากนั้นนายเฉลิมชัยก็ขอพักการประชุมและเปิดห้องรับรองคุยกับนายอภิสิทธิ์เป็นเวลา สิบ นาทีนะคะ ก่อนที่พอพูดคุยกันแล้วก็กลับเข้ามาห้องประชุมอีกครั้ง นายอภิสิทธิ์ประกาศถอนตัวค่ะ พร้อมกับประกาศลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
ได้เรียนกับท่านรักษาการหัวหน้าแล้ว ว่าผมจะขอถอนตัว จากการเป็นผู้สมัคร ด้วยเหตุผลที่ท่านแจ้งให้ผมทราบ และด้วยเหตุผลเดียวกัน ก็ขอเรียนว่า ผมขอลาออกจากสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ แต่ยืนยันกับทุกท่านที่นี่ ผมไม่มีพรรคอื่น ไม่ไปพรรคอื่น กรีดเลือดผมมาก็เป็นสีฟ้า จนวันตาย
อ่ะคุณผู้ชมเห็นท่าทีเห็นปฏิกิริยาสีหน้าท่าทางของคุณอภิสิทธิ์นะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการเคลียร์ใจกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะตึงเครียดเคร่งเครียดเลยนะครับหลังจากนั้นก็มีภาพสองคนยิ้มแย้มแจ่มใสสวมกอดกันหลังจากที่ได้มีการเคลียร์ใจกันเรียบร้อยหนึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาสิบนาทีในการเคลียร์ใจนะ
อืม อืม ค่ะ แต่ว่าผลของการเคลียร์ใจก็ออกมาในลักษณะนี้นะคะ
จะให้ ท่านวรัญญาบุญนาค
แต่ว่าตัวคุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่าพร้อมที่จะทำงานให้กับพรรค ถ้าเกิดว่ามาขอความร่วมมือก็พร้อมตลอดเวลา
อืม
นอกจากดราม่าระหว่างคุณอภิสิทธิ์กับคุณเฉลิมชัยแล้วอีกหนึ่งดราม่าในการประชุมพรรคครั้งนี้นะคะ ก็คือการชวดลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคของมาดามเดีย วทันยาบุญนาคค่ะ เพราะแม้ว่าจะมีการเสนอชื่อนะคะ แล้วก็จะมีเสียงในการรับรองเพียงพอ แต่ติดที่คุณสมบัติที่เป็นสมาชิกไม่ถึง ห้า ปี และไม่เคยเป็นสสของพรรคตามข้อบังคับจึงต้องใช้เสียง สามในสี่ ของผู้มาประชุมหรือว่า หนึ่งร้ ร้อยเก้าสิบห้า เสียง เพื่อยกเว้นข้อบังคับ แม้ว่านายชวนจะลุกขึ้นขอโอกาสให้นะคะ แต่ว่าผลโหวต ได้เพียงเสียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เสียง มาดามเดียให้สัมภาษณ์พร้อมน้ำตานะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าประชาธิปัตย์ไม่มีแสงแห่งความหวังในการเปลี่ยนแปลง เพื่อเรียกคืนความศรัทธาได้ ส่วนตัวก็ขอประเมินและทบทวนตัวเองว่าเหมาะที่จะเป็นคนเลือดสีฟ้าหรือไม่ค่ะ
เกิดขึ้นเดียวว่ามันทำให้เห็นแล้วค่ะว่าสิ่งที่เราหวังว่าประชาชนจะกลับมาศรัทธาในพรรคประชาธิปัตย์อีกครั้งหนึ่ง วันนี้คือแสงแห่งความหวังแสงแห่งการเปลี่ยนแปลงมันไม่เกิดขึ้นแล้วเราจะคาดหวังแล้วเราจะหวังแสงแห่งศรัทธาจากประชาชนกลับคืนมาได้อย่างไรคะ
เสียงสนับสนุนของมาดามเดียไม่ถึงไม่ถึงอย่างนี้เนี่ยค่ะยังยืนยันที่จะอยู่กับพรรคไหมคะแล้วก็แนวทางการทำงานต่อไปจากนี้คือจะจะเป็นยังไงคะ
ยังไม่ได้ตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะอย่างที่เรียนพี่ๆสื่อมวลชนไปว่าเดี๋ยวคงต้องขอประเมินขอทบทวนแล้วก็คงรอดู ว่าทิศทางหลังหลังจากนี้ของพรรคจะเป็นเช่นไรค่ะ
อ่ะเคสของมาดามเดียนี้มันมีรายงานข่าวตามมาเหมือนกันนะครับว่าก่อนจะมีการโหวตขอเว้นมติพรรคเนี่ยมีการส่งข้อความทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ในกลุ่มประธานสาขาของพรรคแล้วก็ตัวแทนสาขาของพรรคนะครับที่ทั้งหมดเนี่ยเขาเป็น voter ในการโหวตในครั้งนี้ครับข้อความที่ส่งถึงกันเนี่ยบอกว่าถ้ามีการโหวตงดเว้นข้อบังคับพรรค เจ็ดสิบ สามสิบ จะไม่ยกมือให้นะครับและถ้ามีการงดเว้นคุณสมบัติให้กับมาดามเดียก็จะไม่ยกมือให้แล้วก็กลายเป็นข้อสังเกตว่านี่เป็นการสกัดเป็นการตัดขาคู่แข่งหรือไม่ด้วยนะฮะ
อืม นี่แหละค่ะก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่เกิดขึ้นในการประชุมพรรคประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนายอภิสิทธิ์ประกาศลาออก มาดามเดียขอทบทวนตัวเองแล้วก็มีนายสาธิตปิตุเตชะ อดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่แถลงลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคด้วยเหตุผล สี่ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือสถานการณ์ของพรรคมีการเปลี่ยนแปลงในเชิงอุดมการณ์เป็นอย่างมาก สอง มีคนกลุ่มหนึ่งในพรรคให้ความสำคัญกับคำว่าพรรคพวกมากกว่าจุดยืนและอุดมการณ์ สาม พรรคมีทิศทางการทำงานที่ปิดกั้นคนที่ไม่ใช่พวก และ สี่ คนที่จะมานำพรรคไม่รักษาสัจจวาจา พร้อมอ้างด้วยนะคะว่าจะมีเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่ตัดสินใจเช่นเดียวกันนี้อีกด้วยค่ะ
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับท่าทีของหลายๆคนนะครับทั้งนายเทพไทยเสนพงศ์นะครับอดีตสสของประชาธิปัตย์ก็มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เหมือนกันคุณเทพไทยโพสต์ในหัวข้ออภิสิทธิ์จะไม่โดดเดี่ยวแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเลือดไหลออกตามมาอีกนะครับ อีกหนึ่งคนที่ออกมาโพสต์แสดงความคิดเห็นครับคนนี้เป็นสสสงขลาของพรรคประชาธิปัตย์คุณสรรเพชรบุญญามณี คุณสารเพชรเนี่ยโพสต์ Facebook ยกคำขวัญของประชาธิปัตย์นะครับสัจจังเวอมตาวาจาคำสัตย์แลเป็นวาจาไม่ตายแล้วก็บอกว่านี่แหละเป็นคำขวัญที่จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้จะขอทบทวนบทบาทของตัวเองด้วยนะครับอีกหนึ่งคนครับ Facebook ของคุณสุรันต์จันพิทักษ์ครับเป็นอดีตสกและเป็นอดีตสสของประชาธิปัตย์เหมือนกันเขาโพสต์บอกว่าขอลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วย ไม่ใช่แค่สสอดีตสสไม่ใช่แค่สมาชิกพรรคนะครับแต่ว่ามติของพรรคประชาธิปัตย์ในครั้งนี้ไปสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนคลับของพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเหมือนกันนะครับอย่างคุณกาญจนีวัญยเสวีหรือว่าติ้งต่างนะครับ
ค่ะ อืม อืม
คนนี้เป็นแม่ยกของพรรคประชาธิปัตย์ก็โพสต์ Facebook ด้วยข้อความดุเดือดเลยครับบอกว่าไม่เคยว่าพรรคตัวเองก็จำเป็นต้องทำประชาธิปัตย์ยุคนี้จะถูกประชาชนลงโทษอย่างสาสมคิดแล้วอยากจะร้องไห้ไม่เคยคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์อ่ะนี่เป็นบางส่วนนะครับของอดีตสสของสสนะครับแล้วก็สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนที่ประกาศขอออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็หลายๆคนในพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะมีคนประชาธิปัตย์เนี่ยออกจากพรรคกันมากขึ้นเลือดจะไหลออกมากขึ้นคงต้องติดตามจับตากันหลังจากนี้นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับมติแล้วก็ท่าทีของหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็มีข้อสังเกตหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับคุณเฉลิมชัยเคยประกาศหลังจากการเลือกตั้งบอกว่าจะทบทวนตัวเองนะครับแล้วก็ประกาศจะวางมือทางการเมืองไปแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายมีการเสนอชื่อของคุณเฉลิมชัยแล้วก็ได้รับเลือกจากสมาชิกพรรคนะครับให้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนที่เก้านะครับก็มีการสอบถามกันเหมือนกันว่าเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นการตระบัดสัตย์หรือเปล่านะครับคุณเฉลิมชัยก็ชี้ไปที่สสตอนที่ให้สัมภาษณ์
อืม ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคล้ายๆกับจะบอกว่าพวกนี้แหละที่พยายามที่จะขอให้กลับมาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคมานำพาพรรคการเมืองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อวานนี้คุณเฉลิมชัยนะครับพูดชัดเจนว่าจะไม่เป็นอะไรให้กับพรรคไหนแต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันว่าพอนักข่าวถามว่าจะไปร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยไหมแต่ว่าคุณเฉลิมชัยก็ตอบไม่เคลียร์นะ
อืม ค่ะแต่ก็ยังบอกว่าจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านอย่างเข้มแข็งตอนนี้หลายคนก็เลยจับตาว่าภาพลักษณ์ของพรรคประชาธิปัตย์หลังจากนี้จะเดินหน้าต่อไปอย่างไร
เออ ครับ อืม
เพราะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นคือการเรียกศรัทธาจากประชาชน
อืม
เดินหน้าเข้ามาเป็นพรรคการเมือง ซึ่งเป็นสถาบันการเมืองที่พรรคประชาธิปัตย์ประกาศมาตลอดเวลาอยู่แล้ว
ครับ
จะกลับมาได้หรือเปล่าหลายคนเคยมองว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์มีการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคอาจจะปรับเปลี่ยนภาครับภาพลักษณ์เรียกความเชื่อมั่นได้
อืม
แต่ตอนนี้พอเป็นภาพของคุณเฉลิมชัยการเรียกความเชื่อมั่นตกลงจะยากหรือจะง่ายมากขึ้น
อืม
ถือว่าเป็นปราการด่านสำคัญ
อ่ะเดี๋ยว